กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับตามคำเรียกร้องของน้องๆมาเลยนะครับพี่ก็จะมารีวิวในส่วนกิจกรรม Squad Beatz นั่นเองว่ามีกิจกรรมอะไรฟรีบ้างนะครับพี่บอกเลยว่ามีอะไรหลายอย่างเข้ามามากมายจริงๆนะครับ GM นะครับทางทีมงาน Garena Free Fire เพิ่งอัปเดตนะครับคลิปเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองนะพี่ก็ได้ข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยวันนี้เนี่ยพี่จะพาสอนเข้าไปข้างในในส่วนกิจกรรม Squad Beatz ว่าเล่นยังไงเก็บโทเค็นยังไงนะครับผมในส่วนนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจถ้ากิจกรรมเข้ามานั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือ ตาโลโก้เนี่ยมาอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในส่วนเซิร์ฟไทยนะครับนี่ก็อีก3วันเท่านั้นนะเห็นปะนะครับ Squad Beatz อีก3วันเท่านั้นเราจะเข้าเล่นกิจกรรมได้เองแต่วันนี้คลิปนี้พี่จะพาเข้าไปเล่น นะครับว่าเล่นยังไงเก็บโทเค็นยังไงนั่นเองนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพี่กันด้วยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับผมนะนี่นะครับเราวาร์ปมาเซิร์ฟไต้หวันนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ กิจกรรม Squad Beatz ในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขาเปิดมาหลายวันแล้วนะครับไปเรากดเข้าไปดูเลยนะครับเข้ามาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับก็จะมี ข้างในก็จะเป็นด่านๆไปนะครับด่าน1ด่าน2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ด่านนะครับไม่รู้ว่ามีต่อหรือเปล่านะครับก็จะมีให้เก็บยังไงอ่ะให้สะสมดาวนะครับเพื่อจะไปแลกของฟรีนะครับแล้วก็จะมี ให้หานะครับโทเค็นนะครับโทเค็น Beat นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นได้จากโหมดทั่วไปโหมด 4vc โหมดคู่หูใหม่นะครับ login รายวันนะครับโหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับวิธีการหานะครับผมเนาะง่ายๆเลยนะทีนี้วิธีการเล่นเล่นยังไงครับผม วิธีการเล่นง่ายมากนะครับสมมุติเรามาอยู่ด่านหนึ่งใช่ไหมปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นด่านไปไหมเนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกถ้าเราเล่นผ่านแล้วนะครับผมถ้าเราเล่นชนะนะครับขึ้นว่า Booyah แล้วเนี่ยมันจะผ่านด่านให้นั่นเองนะครับแต่ละด่านก็จะมีเป้าหมายแตกต่างกันนะครับเห็นไหมอันนี้เป้าหมายก็คือสีชมพู35สีฟ้า30นะครับอันแรกสีม่วง10ไปเฉยนะเห็นปะนะครับเพิ่มความยากระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งด่านใหญ่ๆนะครับยิ่งด่าน4ด่าน5ขึ้นไปเห็นไหมมันจะมีอันนี้เข้ามานะครับเนี่ย นะครับเหมือนแบบว่าเราต้องยิงนะครับเรากดสีเดียวกันให้แตกเพื่อจะไปกระทบด้านข้างไอ้เป็นรูปแบบนี้ให้มันแตกอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่ายากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับประมาณนี้พี่เล่นถึงด่านไหนแล้วพี่วะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะพี่เล่นถึงด่านนี่ ด่าน6นะครับเห็นปะยังไม่ปลดล็อกเลยนะเพราะว่ามันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอยกตัวอย่าง ด่าน3แล้วกันเนาะด่าน3เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับวิธีเล่นนะครับเราเลือกด่านก่อนนะครับผมก็คือมันจะมีเป้าหมายบอกเห็นไหมอันนี้100อันนะสีม่วง100สีชมพู50สีฟ้า50นะครับเรากดเริ่มการที่จะเริ่มได้ในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องมีโทเค็น bead 1อันนั่นเองนะครับใช้1อันเท่านั้นสำหรับการเล่นนะครับไปเรากดเข้าไปเลยนะครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะให้เรากดสีเดียวกันนะครับง่ายๆนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเลขเคลื่อนที่นับถอยหลังนะครับถ้าเราหมดก่อนนะครับหมดก่อนเนี่ยเราจะแพ้นั่นเองนะครับตอนนี้เราดูเป้าหมายทีนี้สีม่วง100เรากดสีไหนมันเยอะที่สุดสีชมพูสีชมพูก่อนปั๊บนี่นะครับแล้วก็ กดอันนี้นี่มันจะปาดแถวยาวนะครับแล้วก็สีชมพูเยอะกดไปแล้วก็อันนี้กลมๆแบบนี้ก็คือมันจะกินสีเดียวกันทั้งหมดแผงเลยนะสีชมพูปั๊บดูนี่นะครับผม จากนั้น เราก็มองเฮ้ยสีไหนเยอะวะสีฟ้าปั๊บนี่นะครับจากนั้นกินสีฟ้าไปก่อนเลยปั๊บ เห็นไหมเคลื่อนที่เหลือ19ครั้งนะครับโอ้โหดูสีม่วงดินะครับปุ๊บจัดเลยนี่ลดเหลือ67ละจากนั้นกดอีกรอบหนึ่งปั๊บนี่กินสีม่วงให้หมด เหลือ37จากนั้นกินสีชมพูไปเลยนะครับครบแน่นอนครบแล้วนะครับจากนั้นกินสีชมพูไปก่อน เพราะว่าจำนวนเคลื่อนที่เราเหลือเยอะอยู่จากนั้นพอสีฟ้ามากระทบกันเยอะๆแบบนี้เรากดสีฟ้าไปเลยเรียบร้อยนะครับจากนั้นกินสีฟ้าไปก่อนให้สีม่วงมันเยอะนะครับ สีม่วงมาแล้วปุ๊บนี่เป็นไงจากนั้นเหลือ17อันใช่ไหมกดปุ๊บแค่นี้ง่ายปะง่ายนี่ผ่านแล้วมันจะขึ้นโบย่าแบบนี้นะครับมันจะขึ้นโบย่าแล้วก็จะบอกว่าเราได้กี่ดาวนี่นะครับถ้าเรา ทำยังไงทำคะแนนได้ดีมันจะได้3ดาวนั่นเองนะครับส่วนใครที่อยากไปเลเวลต่อไปก็คือสามารถนะครับใช้1โทเค็น bead เล่นต่อได้เลยนะครับในส่วนนี้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับแค่นี้จริงๆนะถ้าไม่ผ่านก็คือเราต้องเสียโทเค็นตัวนี้ไปฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถกดข้ามได้เหมือนกันนะครับกดข้ามคืออะไรกดข้ามก็คือเราไม่เล่นนะครับแต่ว่าเราข้ามเอาดาวเฉยๆนะครับนะก็คือกดข้ามใช้2โทเค็นนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการเล่นนะครับก็จะมีรางวัล login ด้วยรับกระเป๋าตัวนี้นี่นะครับกระเป๋าฟรีๆเลยนะครับเป็นกระเป๋า squad beatz นั่นเองนะครับ login รับวันที่12นะครับกุมภาพันธ์นั่นเองเวลาตี 3เป็นต้นไปนะครับทีนี้น้องๆหลายคนงงว่าพี่พอสะสมดาวมาแล้วทำไงครับผมดาวได้จากกันนะเห็นปะที่ได้เล่นเมื่อกี้ได้เล่นเมื่อกี้3ดาวเห็นไหมมันจะมาสะสมตรงนี้นะครับผมเนาะ ทีนี้วิธีแรกก็คือกดเข้ามาที่ตรงนี้โดนขนส่งนั่นเองนะครับนี่มันจะมาหน้านี้เห็นปะเขาจะมีให้แลกหลายอย่างเลยเห็นไหมนี่นะครับตอนนี้พี่ได้กี่ดาวแล้วได้61นะครับเรากดรับไปก่อนเห็นปะก็กดรับไปเรื่อยครับผมแม่เนี่ยกดไปกดไปเรื่อยๆเห็นไหมนี่กดรับไปกดรับไปเห็นปะนี่ นะครับนี่กดรับไปนะครับผมทีเนี้ยพอเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้คือเซิร์ฟไต้หวันเนี่ย20 ดาวก็คือได้ skin ปืนขอดถาวรแล้วนะครับแล้วก็จะมีตานะครับอีก90 ดาวนะครับผมแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับนี่ชุดฟรีนะครับชุดฟรีใช้120 ดาวนั่นเองนะครับส่วน skin มอไซค์นะครับพี่เห็นในส่วน คลิปเปิดตัวในส่วนเซิร์ฟไทยนะครับน่าจะเป็นของฟรีนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนอกก็คือใช้เพชรแรกนั่นเองนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนเซิร์ฟไทยนะครับตอนนี้หลุดมาแล้วนะครับหลายอย่างเลยมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันนะครับในส่วนเซิร์ฟไทยก็คืออยู่ในส่วน YouTube Garena Free Fire Thailand ต้องขออนุญาตกันด้วยนะครับนี่นะครับพี่ขอไม่เปิดเสียงแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันดังนะครับนี่มีกระทะมีเดี๋ยวดูใหม่มีกระทะมีดาบคาตานะนะครับมี ice wall นะครับนี่อันนี้ตัวที่2เห็นไหม ice wall ตัวนี้โคตรสวยนะครับแล้วก็อันนี้ได้เป็นกล่องศพนะครับไม่ใช่กล่องศพเด้รูปปั้นหรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจแต่อันที่2อ่ะ ที่2คือกล่องศพนะครับผมอันเนี้ยคือกล่องศพนะครับนี่กระเป๋านะครับผมอันนี้ skin ระเบิดนะครับ skin รถมอไซค์เห็นไหมหลุดออกมาแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยหลุดออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ว่าฟรีหรือเปล่าพี่ว่าฟรีนะถ้าหลุดมาแบบนี้พี่ว่าน่าจะใช้ดาวแรกฟรีๆนะครับผมนะเพราะว่าเซิร์ฟนอกกับเซิร์ฟไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับแล้วก็ในส่วนอย่างอื่นพี่ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็จะมีแบบทีมด้วยนะครับให้เชิญเพื่อนนะครับเห็นปะเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลนะครับนี่เวลาเราเชิญนะครับเห็นปะนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีแผ่นเสียงด้วยนี่นะครับผมแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับในกิจกรรมนะครับนี่เห็นไงเท่จัดๆสำหรับกิจกรรมสวยนะเนี่ยเป็นแผนที่แบบให้เราเดินทางนะครับพอเราผ่านด่านเนี่ยรถมันจะขับปื๊ดมาด่านต่อไปไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับผมเนาะแค่นี้เองเล่นเหมือนกันนะครับเข้าเซิร์ฟไทยก็เล่นเหมือนกันนั่นแหละนะครับวันนี้พี่ก็มารีวิวให้ก่อนเลยละกันนะครับแล้วก็จะมีเกมคู่หูใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่เปิดนั่นเองจะอัปเดตมาวันที่12เวลา 3 โมง 4 โมงเช้าเองนะครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมสายฟรี Squad Beatz นั่นเองนะครับส่วนท่าทางใหม่ก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับน่าจะเป็นกิจกรรม top up นะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะเป็นขอบแดงด้วยนะครับนี่ตามนี้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ